はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรม ฉลองครบรอบ 3 ปี New Genesis กันนะครับ ก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นหัวข้อ Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมในครั้งนี้กับตัวนาซุน Big Quiz part ที่ 3 นั่นเองนะครับ หรือก็คือ quest ตอบคำถาม quest แฟนพันธุ์แท้ครั้งที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็จะเป็น quest ที่สามารถรับได้สูงสุดทั้งหมด 8 คนด้วยกันได้เจอกับ monster ที่เป็นเลเวล 80 แล้วจะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะครับ แล้วก็การเข้าตัว quest นี้นั้นจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 3,649 ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้ เงื่อนไขการผ่านก็คือไม่มี เอ๊ะ <laughs> ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าหากว่าทำการเคลียร์ monster ตามทางไปเรื่อยเนี่ยยังไงก็สามารถผ่านกันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การล้มเหลวนั้นก็คือมีการใช้เวลามากกว่า 30 นาทีนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นของรางวัลสำหรับตัวของรางวัลนะครับ ก็คือจะมีแต้มรอบละ 30,000 point นะครับ แต่ว่าแต้มตรงนี้นั้นจะขึ้นอยู่กับคำตอบที่เราตอบได้ ถ้าหากว่าตอบได้เยอะได้ rank เยอะเนี่ย ก็ได้แต้มแบบเต็มๆ30,000 แต่ถ้าหากว่าตอบผิดไปสักข้อหนึ่งเนี่ย มันจะมีการหักตัวแต้มเนี่ยไปตาม rank ที่เราได้รับกันไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ของรางวัลจากการผ่านครั้งแรกก็คือจะเป็นตัวบัตร Anniversary SP Scratch Ticket จำนวน 10 ใบนะครับ ก็คือจะเป็นบัตรใบนี้ที่มีทั้งได้รับแบบครั้งแรก 10 ใบ แล้วก็มีการ drop ทั้งแบบเป็นเวอร์ชันบัตรกับตัวเวอร์ชันครึ่งใบที่เป็นตัว voucher กันด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ก็คือทั้งตัวอาวุธ11ดาว ชุดเกราะ9ดาว หลอด LC ก็สามารถมาหาที่ตัว quest นี้กันได้นะครับ อ่ะงั้นก็เข้าไปในตัว quest กันเลย โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดรอที่มียาฟื้นเลือดยาช่วยเราทำการเก็บกันได้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะมาตอบคำถามกันอีกแล้วนะครับตรงนี้สำหรับจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเป็นคำถาม 2 ข้อแรกที่จะให้ตอบแบบเป็น yes หรือว่าเป็น no นั่นเองนะครับ ก็คือไปทำการยืนตรงตำแหน่งที่เป็นตัวแท่นสีเขียวที่เป็น yes กับแท่นสีแดงที่เป็นตัว no นั่นเองนะครับเดี๋ยวขอรอเวลาก่อน Season Quest Start โอเค quest ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถาม 2 ข้อแรกนะครับ คือ 2 ข้อแรกนะจะอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะ ซึ่งก็จะมีคำถามบอกที่ตรงด้านซ้ายนะครับ ว่าอันนี้คำถามอะไรเอ่ย ในโซนรีเทมนั้นมีเสาอากาศอันนี้หรือเปล่าก็แบบว่ามันจะเป็นคำถามแบบเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ แต่บางทีเนี่ยคำถามมันจะค่อนข้างลึกก็อาจจะยากกันหน่อย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะมาแบบตอบคำถามอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือเฮโลตามจำนวนคนไปได้เลยนะครับถ้าหากว่าเห็นใครไปตอบตรงไหนก็เยอะๆเนี่ยก็สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่ 3 นะครับเราก็จะมาอยู่ตรงจุดที่
それでは参りましょう。
คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกับครั้งที่แล้ว อันเนี้ยเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจะให้เราหาลำดับของ 5 คนนี้ว่าใครอยู่คนแรกอันนี้โจทย์บอกว่าใครอยู่คนแรกสุดนะครับ
問題です。
เราก็แค่หาคนที่บอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างหน้าคือ 5 คนเนี่ยจะบอกว่าใครที่อยู่ข้างหน้าตัวเองเสมอเลยนะครับ เราแค่เข้ามาคุยอ่านข้างหน้ามีไดวะก็คือไม่ใช่ ข้างหน้านี้เป็นทูรี่ไม่ใช่ข้างหน้าเป็นคุกกะไม่ใช่ ข้างหน้าคนนี้ไม่มีก็คือจะตอบว่าเป็นทูรี่นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบอะไรนะ มันจะแบบ5คนเนี่ยจะบอกเสมอว่าใครอยู่ข้างหน้าตัวเอง แล้วเราก็ต้องไปนั่งลำดับเอาว่าคำถามข้อเนี่ยต้องการคนไหนนะ อย่างเช่นอันนี้ผมได้ข้อนี้ก็คือเป็นคนแรกสุดทางงานถากใครที่บอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างหน้าก็คือคำตอบนั่นเองนะครับ แต่บางทีแบบว่าจะให้หาแบบอันดับ 2 3 ไม่ก็คนสุดท้ายประมาณนี้ก็ต้องแบบว่าไปนั่งคุยแล้วก็ลองลำดับไล่กันดูประมาณนี้นะครับ
タイムアップ。
ก็เป็นคำถามที่จะเหมือนกับในรอบก่อน
正解。
part ที่ 2 กันเลยนะแล้วก็
次の会場へ
เมื่อผ่านตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเข้าสู่
ゴー。
ช่วงตี monster นะครับ คือ quest นี้มีตี monster เหมือนกันนะ แต่มีการตีแค่ 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับนี่คือตัวแรกนะครับ นั่นก็คือตัวลิงนั่นเอง นี่ก็คือทำการตีตัวนี้ให้ตาย จากนั้นก็จะเริ่มตอบคำถามข้อที่ 4 กับ 5 ต่อไปนะครับ
それでは参りましょう。
เอาล่ะได้เวลาเริ่มคำถามข้อที่ 4 กันแล้ว ซึ่งข้อที่ 4 ข้อที่ 5 จะมี choice ถึง 4 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มจากคำถามข้อที่
問題です。
4 โอ้ Trial ที่มีชื่อว่าอันนี้นะครับโอเปอเรเตอร์ที่พูดคือใครเอาละสิ <laughs> จำไม่ได้ด้วยว่าอันนี้มัน Trial ตัวไหนนะครับ ใครอ่ะผมก็ตอบตามคนที่เขาเฮกันไปกันแล้วกัน
タイムアップ。
โอ้ ตอบถูกอยู่ <laughs> โอเค ยังตอบว่าเป็นริวเลนกันอยู่นะครับ คือมันจะมีความยากระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องแบบถึงขั้นต้องจำชื่อ
問題です。
trial กันเลยทีเดียวแล้วเนี่ยคำถามต่อมาข้อที่ 5 โอ้ข้อไหนquest ตัวไหนที่มี challenge อะไรนะ มีการใส่ challenge ได้ก็คือจะมี choice เป็น Duel Quest Original Tower Cannon Ball Lumber แล้วก็ Cannonball Strike นะครับคำตอบคือ Cannonball Strike ก็คือตรงนี้พอดีเลยนะ อันนี้มันเหมือนกับเป็น challenge ที่เราแบบว่าใส่แบบเพิ่ม HP เพิ่มพลังโจมตีนะครับ
タイムアップ。
มันจะเป็น challenge อันนี้ก็ตอบถูกไปอีก 1 ข้อนะครับตอนนี้คือแบบตอบไม่ผิดกันเลยนะ 5 ข้อ แล้วก็
次の会場へ
ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ
ゴー。
สำหรับข้อที่ 6 นะครับ ก็จะมี choice 4ตัวนะครับโดยที่มันจะมีภาพของ
それでは参りましょう。
ตัวละคร NPC มา 1 ตัว ซึ่งจะให้ตอบว่าเขาชื่ออะไร แต่ประเด็นคือ NPC ที่มาเนี่ย มันเป็นตัวประกอบแบบสุดๆ อ่ะ ใครจะได้ไหมว่าคนที่แลกของที่ตรงร้านไอ้ฝั่งของสุเทียชื่ออะไร <laughs> ไม่ได้จำเลยนะ <laughs> ไม่ได้จำเลยว่าพวกนางชื่ออะไรนะครับ อ่ะเราก็ตอบเพตามกันไปกันแล้วกันถามหมดเวลา โอ้ตอบถูกด้วย โอ้อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ตอบถูกหมดทุกข้อกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจบคำถาม 6 ข้อของตัว quest นี้ในแต่ละรอบกันแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เจอกับบอสตัวต่อไปตัวที่ 2 นะครับ quest นี้มีมอนแค่ 2 ตัวก็คือตัวลิงกับตัวเนคุสุนั่นเองนะครับ ตัวบอสมังกรที่จะเป็นแบบในเวอร์ชั่นของตัวอีเวนต์ของตัวกิจกรรมกันด้วย ถ้าหากว่ากำจัดได้ก็ถือว่าเป็นการจบ quest กันแล้วนะครับ Trial Clear โอเค จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือนาซุน Big Quiz part ที่ 3 นั่นเองนะครับ เอาตามตรงก็ไม่ได้แตกต่างจาก part ที่ 2 สักเท่าไหร่ แต่ก็มีคำถามล็อตใหม่เพิ่มเติมเข้ามาประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่จะเป็นตัว Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมฉลองครบรอบ
またの 挑戦をお待ちしてます。
3 ปีกันแล้วนะครับอันนี้ทำการตอบถูกครบ6ข้อก็คือได้แบบเป็น rank S ไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตอบถูกแค่ 5 หรือว่า 4 ข้อก็คือผิดไป 1 หรือ 2 เนี่ย ก็จะมีการลดลงมาแบบเป็น rank A กันแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าตอบถูกอย่างน้อยสัก 1 ข้อเนี่ย จะได้เป็น rank B นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีของรางวัลมีทั้งตัว material ต่างๆนานา blah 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 ในรอบนี้ได้เป็นแค่บัตร voucher แบบบัตรครึ่งใบเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็อาจทำการเก็บ material มา ตรงนี้ก็ไม่สนแล้วก็ทำการขายทิ้งกันไปนะครับนี่ก็จะเป็นตัว Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมฉลองครบรอบ 3 ปี New Genesis ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีทั้งตัว Task หรือก็คืองานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นงานที่ให้ทำการผ่าน quest นี้อย่างน้อยๆ วันละ 1 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งมีเงื่อนไข 2 ตัวเลยนะ ก็คือ 2 งานนี้ที่จะได้รับตัวบัตร Anniversary SP Scan 1 ใบ แล้วก็ตัวเหรียญเรียกว่า Bob Maiden อีก 2 เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีเงื่อนไขว่าต้องจบ quest นี้แบบว่าตั้งแต่rank B ขึ้นไปนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ตอบถูกสัก 1 ข้อ ก็จะสามารถผ่านเงื่อนไขกันไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Title หรือก็คือตัวฉายานะครับไหนดูซิก็มาดูที่ตัวหัวข้อ Limited อันล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหัวข้อ Quest ก็จะมีเงื่อนไขที่ให้ทำการลงตัว quest นี้อย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งตลอดช่วงกิจกรรมนะครับ ก็จะได้รับทั้งตัวชื่อฉายา แล้วก็แต้ม Star Gem อีก 5 SG นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการลงก่อนถึงวันที่ 5 มิถุนายนกันด้วยเพราะว่าตัว quest นี้อยู่แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น แล้วก็ในวันที่ 5 ก็จะเริ่มขึ้นอัปเดตใหญ่ต่อไปกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นที่ใหม่อาวุธใหม่เวล 90 ก็จะอัปเดตกันเข้ามาแล้ว จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน